คนที่ไม่ดี หรือเรียกว่าคนเลว คำว่าเลวนี่ก็ยาวกว่าหน่อย คนเลวก็ไม่รู้จะวิเคราะห์ว่าอะไร คนดีทำให้คนอื่นดีได้ คือหมายความว่าคน คนดี ทำให้เกิดความดี ใน สังคม คนอื่นก็ดีไปด้วย ความเลวนั้น จะทำให้คนดีเป็นคนเลวก็ยาก แต่เป็นไปได้ แต่ถ้าคนดีเข้มแข็งในความดี จะ ให้คนเลวมาเป็นให้เราเป็นคนดีคนที่เป็นคนดีเป็นคนเลวยาก สำคัญอยู่ที่ความเข้มแข็ง